ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจคิดบวก ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 11:10 น.ถึง 12 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย AM 891 กิโลเฮิรตซ์
เจริญสุขเจริญศรี เจริญมั่งเจริญมี เจริญโชคเจริญลาภวาสนาบารมี จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชนที่กำลังสดับรับฟังรายการกับพระมหาธนเดชธรรมปัญโญ ทลิทธิยังทุกขังโลเก ความจนนั้นก็เป็นทุกข์ในโลก อินาทานังทุกขังโลเก การเป็นหนี้ก็เป็นทุกข์ในโลก โดยเฉพาะความจนนี่อย่าจนเลยนะโยมนะ ยิ่งถ้ามาจนตอนแก่นี่แย่เชียวนะ มันก็จะลำบาก ถ้ามีเงินมีทองพอได้กินได้ใช้ อารมณ์ก็จะดี พออารมณ์ดีคุณภาพชีวิตก็จะดี พอคุณภาพชีวิตดีก็จะไม่มีไปมีเรื่องมีราวกับใคร แต่พอไม่มีเงิน ความเป็นอยู่มันก็ดูจะย่ำแย่ ยิ่งถ้าไม่มีทรัพย์สมบัติติดตัวติดกายติดใจในบั้นปลายสุดท้ายชีวิตก็จะเป็นที่ไม่ต้องการของลูกหลาน ลูกหลานก็ไม่ค่อยที่จะมาดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูสักเท่าไหร่ แต่ญาติโยมในฐานะที่เป็นลูก ยิ่งถ้ามีพ่อแม่แก่เฒ่าชะแลแก่ชราก็ต้องดูแลเอาใจใส่ให้เยอะๆ ธรรมดาชีวิตของมนุษย์เราทุกคนก็ต้องการสิ่งต่างๆมาบำบัดความหิวความกระหาย บำบัดความต้องการของตนตลอดเวลา ถ้าหาไม่พอ ถ้ามีไม่พอก็เกิดทุกข์ คนไม่มีเงินไม่มีทอง ไม่มีทรัพย์สินไว้จับจ่ายใช้สอยในแต่ละวัน ก็จะเป็นทุกข์มากกว่าใคร เขาเรียกว่าจนในทางคดีโลก ยิ่งถ้ามาจนตอนแก่เนี่ยมันย่ำแย่เหลือเกิน เจ็บปวดใจ ขอเถิดชีวิตนี้ก็อย่าได้จนตอนแก่ ญาติโยมหลายคนก็ไม่อยากจะจนตอนแก่ก็ยิ่งจะย่ำแย่เข้าไป เพราะว่าเอาความหวังไปฝากไว้กับวันที่ 1 กับวันที่ 16 <laughs> จนในทางคดีโลกนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ว่าจนในทางธรรมนี่ก็หนักยิ่งจะทำให้เกิดทุกข์ จนธรรมะคือไม่มีธรรมะขาดธรรมะไว้คอยประคับประคองจิตใจ ยิ่งถ้าเราแก่ชะแรเฒ่าชะแลแก่ชรามา นอกเหนือจากเงินทองไม่มีแล้วยิ่งถ้าไม่มีธรรมะนี่หนักมากกว่าใครแล้วนะญาติโยมสาธุชน อินาทานังทุกขังโลเก การเป็นหนี้นี่ก็เป็นทุกข์ในโลกนอกจากจนแล้วก็นำพาให้เกิดเป็นหนี้อีก การกู้หนี้ยืมสินของคนอื่นมาใช้ แล้วก็ไปสัญญาว่าจะชดใช้คืนให้กับเขา เช่นยืมเงินเข้ามาก่อนแล้วก็ยืมสิ่งของทรัพย์สินใดๆเอามาก่อนเมื่อถึงเวลาตามที่ตกลงกันไว้แล้วจะใช้คืนไม่มีที่จะใช้คืนให้เขาก็เป็นทุกข์ หยิบยืมเงินคนอื่นมา มันอาจจะทำให้ชีวิตของเรานั้นสะดวกสบายในเบื้องต้น แต่หลังจากนั้นผู้ที่กู้ยืมก็ต้องหาทางหาเงินหา ต้องไปชดใช้เท่าที่จำนวนที่จะยืมเข้ามาบางทีก็ต้องชดใช้ในเรื่องของการเพิ่มดอก ยิ่งถ้าเกิดไป พัวพันกับเงินนอกระบบนะโยมเอ้ย ถ้ามีเงินมันก็มีความสุข แต่เวลาหาเงิน มาชดใช้เขานั้นมันก็เป็นทุกข์ ต้องลำบากหนักกว่าเดิม หาเงินมาได้ก็ไม่ได้ใช้เงิน ก็ต้องเอาไปคืนเจ้าหนี้เขา แล้วก็ต้องคอยกังวลว่าจะหาเงินมาใช้เขาได้อีกหรือเปล่า ตัวเองก็ต้องจับจ่ายใช้สอย แถมยังต้องหาเงินให้คนอื่นอีก นับว่าเป็นทุกข์อย่างยิ่ง นะไม่ใช่ว่า หยิบยืมได้เป็นคนมีเครดิตนะโยมนะ เป็นทุกข์กับคนไม่ว่ามากว่าน้อยคนเขาทวงมามันก็ทุกข์อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นในการครองชีวิตก็ต้องเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์ แล้วก็อย่าพยายามไป กู้ยืมเงินหรือทรัพย์สินอื่นใดของใครเข้ามาใช้เป็นดีที่สุด ใช้ชีวิตให้ปราศจากหนี้นั่นแหละเป็นการใช้ชีวิตที่มีความสุขมีความสบายใจมากที่สุด ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรู้ความทุกข์ของชาวโลกนี้ดีเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ได้ตรัสสอนไว้ตั้งแต่โบราณกาลแล้ว ว่าเมื่อเรา ยากจนไม่มีกินก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา เมื่อกู้หนี้มาแล้วไม่มีให้เขามันก็ทุกข์ ทีนี้ทำอย่างไรจะไม่ให้เป็นทุกข์ในข้อนี้ล่ะญาติโยมสาธุชน ง่ายนิดเดียว อินาทานังทุกขังโลเกเนี่ยง่ายนิดเดียว การเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกเนี่ย วิธีการที่จะไม่ให้เป็นทุกข์ก็คือ ไม่ต้องไปกู้ยืมใครเขา เป็นดีที่สุด บางคนบอก ท่านนี้ก็พูดง่ายเนาะถ้ามีแล้วจะไปยืมเขาไหมล่ะ จะไปยืมก็เพราะว่ามันไม่มีนี่แหละ เริ่มตั้งแต่พยายามหาด้วยตัวเองก่อน ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องทำมาหากินโดยสุจริต ขยันหมั่นเพียร หมั่นอดออม และไม่ต้องตกอยู่ในกิเลสต่างๆทำให้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย สุรุ่ยสุร่าย ขนาดธนาคารออมสินที่คนเข้าไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนนะโยมนะ คนทำบัญชีก็ต้อง สอบสวนคนมากู้หนี้ยืมสินนะ ค่าใช้จ่ายต้องมีหลักฐานในการอ้างอิง ไหนถ่ายหน้าร้านมาให้ดูสิ ขายของแต่ละวันแต่ละวันกำไรได้เท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายต้องทำบัญชีมาแจ้งทางธนาคารนะธนาคารก็ถึงจะได้อนุมัติกู้ยืมเงินได้ การกู้หนี้ยืมสินมามันก็ต้องเอาไปทำมาหากิน จะไปใช้ซุยรุ่ยซุยร่ายธนาคารก็ต้องสอบถามจ่ายตลาดเท่าไหร่ป้าก็ต้องทำรายการมานะ ไอ้โน่นไอ้นี่เท่าไหร่ เขาสัมภาษณ์ถึงกับขนาดนั้นนะเขาถึงจะได้ปล่อยเงินไปให้กู้ถ่ายหน้าร้านมาทำบัญชีรายรับรายจ่ายมา แล้วเจ้าหน้าที่ธนาคารก็ต้องไปประเมิน แล้ววันไหนขายดีวันไหนขายไม่ได้มันก็จะได้ เกิดความสมดุลกันระหว่างรายได้กับรายจ่าย มากพอเพียงพอที่จะมีเงินกลับมาใช้หนี้กับทางธนาคารได้ไหม อุทานวโตสติมัตโตสุจิกัมมัสสะ นิสมการิโน สัญญัตตสะ จะธรรมชีวิโนอัปปมัตตสะยะโสภิวัฒติ ยศลาภสรรเสริญย่อมเจริญแก่บุคคลผู้หมั่นขยัน มีสติมีการงานสะอาด ใคร่ครวญแล้วจึงทำระวังให้ดี สิ่งไหนเป็นโทษเป็นภัยอยู่ในธรรมและไม่ประมาทจึงจะสามารถ ครองตัวครองตนครองคนครองงาน ประคับประคองไม่ให้เป็นหนี้เป็นสิน ให้ลำบากแก่ตัวแก่ตนเอาเข้าจริงๆนี่ ก็ต้องรู้จักประหยัดอดออมอาตมาก็พูดอยู่ตลอดเวลาว่าโอ้เจ้าสัวทั่วฟ้าเมืองไทย สาดผืนหมอนใบ มาอยู่ในเมืองไทยทำมาหากินยังไงเนาะทำไมถึงได้เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตร่ำรวย ไอเราคนไทยเจ้าของแผ่นดินแท้ๆเนี่ยทำมาหากินก็อาจจะขัดสนก็ด้วยการที่ประคับประคองตัวตนไม่ถูก บทถูกแบบ บางทีมันก็ไม่ต้องไปโทษใครก็โทษตัวเราเอง นะโทษจิตโทษใจ ที่มันหลงไหล เกิดความประมาทพลาดพลั้งในการครองตัวครองตน ลุ่มหลงไปในอบายมุข หลงเล่นหลงกินหลงเที่ยวจนเป็นเหตุให้เกิดโทษเกิดภัยแก่ตัวแก่ตน และยิ่งถ้าเกิดคนเป็นผู้นำครอบครัวที่จะมีหน้าที่ทำมาหากินดูแลชีวิตในครอบครัว เราก็จะต้อง อย่าทำให้คนข้างหลังเขาผิดหวัง เป็นความรับผิดชอบที่เราจะต้อง รับผิดชอบต่อตัวเอง ในการทำมาหากินในเรื่องของเศรษฐกิจ ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญในการใช้ชีวิตอยู่ ในปัจจุบัน ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสประโยชน์ในปัจจุบันที่ว่าด้วย หลักธรรม4ประการที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ คือความสุขในปัจจุบัน แก่ตัวแก่ตนของเรา ด้วย คาถาที่เรียกว่าคาถาเศรษฐี ที่เราได้ยินกันทั่วๆไปที่เรียกว่าคาถาอุอากาสะ อุทานวัต อุทานสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยความหมั่นขยัน ขยันหา ขยันหามีความคิดความอ่านเอาความรู้ความสามารถ ไปจัดแจงจัดการขยันหาเงินหาทองด้วยความสุจริตไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น ได้กำไรมาก็ เอารู้จักเอาทรัพย์ไปต่อทรัพย์ เอาเงินไปต่อเงิน จึงจะเรียกว่าเป็นผู้ที่มีสติปัญญา ประการต่อมารักษาดี ขยันหารักษาดี มีกัลยาณมิตรใช้ชีวิตพอเพียง ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญที่เหลือเท่าไหร่ อุดรูรั่วของชีวิต โดยเฉพาะผู้ที่คิดจะสร้างเนื้อสร้างตัว อะไรกันหนอที่เป็นรูรั่วของชีวิต ในการครองตัวครองตน หลีกพ้นจากอบายมุข องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ชัดเจนว่าหากอยากจะรวย อยากจะเป็นคนโชคดีอยากจะเป็นเศรษฐีเนี่ยก็ให้ถือศีลห้า เพราะอานิสงส์ของศีลห้านั้นก็ไม่ใช่ธรรมดา เราก็จะได้ยินกันอยู่เป็นประจำเสมอๆว่าสีเลนะ สุขติงยันติ คนมีความสุขได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทา คนจะมั่งมีสีสุขร่ำรวยได้ก็เพราะศีล นี่เป็นอานิสงส์ของการยึด หลัก ปกติห้าอย่างของความเป็นมนุษย์นี่ ถึงสิ่งอันสูงสุดของความเป็นอยู่ดีกินดี ตั้งแต่ข้อที่หนึ่ง ที่ไม่โหดร้าย ไม่มือไว ไม่ใจคด ไม่พูดปด ไม่หมดสติเพราะน้ำเมา ถ้าเราทำงานทำการหาเงินหาทอง กลับบ้านมาอาบน้ำอาบท่า กินข้าวกินปลา ฟังธรรมะสวดมนต์นอนตื่นตั้งแต่เช้า อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลาก็ไปทำงาน ตั้งมั่น มีความหนักแน่น ในการครองชีวิต ไม่หลงไหล ไปหาอบายมุขหรือสิ่งยั่วเย้า สิ่งยั่วยวนที่จะทำให้เกิดโทษเกิดภัยในชีวิตก็ มีความมั่นคง ถ้าชีวิต เป็นอยู่แบบนี้นี่ หนึ่งไม่มีสองนะโยมนะ รวยสถานเดียวโยม แต่ไอ้ประเภทที่ว่าโอ้ยกลับมาแล้วเหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกิน แล้วก็ไปหาอะไรที่ไปหาแก้เหนื่อย นี่อาตมานี่เคยจ้างช่างที่วัดอาตมานี่ทำกำแพง ค่าช่างก็วันละ350 บาทก็ให้ไปตามปกติน้ำท่าข้าวปลาอาหารก็หาให้ ให้อยู่ให้กินพอส่งงานงานเสร็จบอกว่าขอพิเศษหน่อย บอกค่าเหนื่อยว่าอย่างนั้น เอาค่าเหนื่อยก็ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอโยม ไม่อันนั้นมันค่าแรงอันนี้มันค่าเหนื่อย แล้วค่าเหนื่อยนี่คืออะไร บอกอ๋อค่าเหนื่อยก็คือเหนื่อยแล้วไม่หลับไม่นอน ไม่พักผ่อน แต่ว่าเหนื่อยแล้วไปหาสุรายาเมา เป็นของแก้เหนื่อย ไอ้เงินทองก็หามาได้โดยยากลำบาก เราก็เอาเงินที่หามาได้โดยยากลำบากเอาไปซื้อของมาทำลายสุขภาพ ญาติโยมสาธุชนผู้ที่ต้องการความมั่นคงในชีวิตก็ลองคิดดูเถิด สิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่มีใครทำอะไรให้เราเป็นอะไร ก็มีแต่ตัวเราเองทั้งนั้นที่เลือกคัดสรร หนี้สินทั้งหลายที่มันพอกพูนอยู่ก็พยายามไตร่ตรอง โดยเฉพาะที่กำลังมีเรี่ยวมีแรงแข็งขันโอกาสจังหวะเวลา ที่เรายังพอหาเงินหาทอง พอวันเวลาล่วงเลยมานี่อยู่ในสภาพของญาติโยมหลายท่านที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่นั่งสดับรับฟัง ธรรมะของอาตมาอยู่นี่ก็นึกเสียดายวันเวลานะโยมเนาะ เพราะตอนนั้นคิดไม่ทันคิดไม่ถึงเพราะว่ามันกำลังเพลิดเพลินอยู่เหลือเกิน ขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตร ท่านบอกว่าตัวเราคนหนึ่งนี่ถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นคนแบบไหนก็ต้องดูคนรอบข้าง5 คน ว่าคนรอบข้างเรามีอัธยาศัยใจคอเป็นแบบไหนเราเองมันก็จะมีอัธยาศัยไปในทางเดียวกัน โดยเฉพาะเพื่อนนี้ก็กัลยาณมิตรนี่ก็ เป็นสิ่งสำคัญ สำคัญขนาดไหน ต่อความเจริญก้าวหน้าของชีวิต สำคัญจนขนาดที่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสมงคลข้อนี้เป็นมงคลข้อแรกในการที่จะไปสู่ความสำเร็จ มงคลข้อแรกคืออะไร ก็อเสวนาจะพาลานังบัณฑิตานันจะเสวนา ใครบอกว่าไม่สำคัญคำว่าเพื่อน อย่างญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟัง ก็มีวิทยุเป็นเพื่อน ลูกหลานไม่ค่อยที่จะมาเยี่ยม มาให้ได้เจอหน้าเจอตาเราก็มีธรรมะนี่แหละเป็นเพื่อนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย แล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งก็สำคัญไม่แพ้กัน เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่อยู่กับเราตลอดเวลา แล้วเพื่อนคนนี้เป็นคนที่ห่วงใยเราคอยปกป้องคุ้มครองป้องกันเราอยู่ตลอดเวลา เพื่อนคนนี้ชื่อว่าอะไร เพื่อนคนนี้ก็ชื่อเทวดาไงเล่า เป็นเทวดาที่คอยติดตามรักษาตัวเราอยู่นี่แหละ คอยช่วยเหลือให้เราประสบผลสำเร็จ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้เรารอดพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลาย เวลาเราไปประสบพบเจอ อุบัติเหตุเพศภัยแล้วเรารอดพ้นมาได้ บางทีเราก็ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะอานิสงส์ของวัตถุมงคลที่เราแขวนคอ ที่ติดตัวเอาไว้ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ใครอื่นหรอกญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่คอยปกปักรักษาเรา ก็คือเทวดาประจำกายของเรานั่นแหละ เวลาที่เราจะทำบุญ ก็อย่าได้ลืมส่งบุญให้กับเทวดาประจำกายของตัวเองด้วย บุญใดกุศลใดที่สำเร็จแล้วในวันนี้ ข้าพเจ้าขอนำส่งถึงเทวดาประจำกายของข้าพเจ้านี่ ให้เทวดาของเรานั้นมีฤทธิ์มีเดช มีอำนาจ คอยที่จะให้บุญแก่เทวดาที่คอยรักษาตัวเรา ก็จะมีอยู่สองส่วนนะ ส่วนแรกเป็นเทวดาที่คอยรักเรา แต่ส่วนที่สองนี่ก็คือเจ้ากรรมนายเวรที่คอยจ้องเราอยู่ตลอดเวลา เราก็ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราด้วย และเราจะได้บุญจากไหนล่ะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดง ไว้ให้ชัดเจน ว่าหลักๆนั้นบุญก็เกิดจากสามทาง ประการแรก บุญนั้นเกิดจากการให้ทาน ประการที่สอง บุญนั้นเกิดจากการรักษาศีล ประการที่สาม บุญอันเกิดจากการภาวนาอบรมจิตใจ เดี๋ยวนี้อาตมาไปไหนมาไหน เวลาที่จะได้สนทนากับญาติโยมอาตมาก็มักจะเชิญชวนญาติโยมได้สวดมนต์ในบทมหาสมัยสูตร คนเดี๋ยวนี้ไปไหนก็ขอแต่โชคขอแต่ลาภ อาตมาก็บอกว่าถ้าอยากได้โชคได้ลาภยศเลื่อนเงินเดือนขึ้นก็ไปหาบทมหาสมัยสูตรนะโยมนะ สวด และบทมหาสมัยสูตรนี้ก็สวดยากเหลือเกิน ชัดเจนจากบทขัดที่เริ่มต้นด้วยทุลพังทัศนังยัสสะสัมพุทธัสสะอภินโส เป็นเรื่องยากมากที่จะได้ฟังบทนี้ เป็นเรื่องยากมากที่จะได้สวดมนต์บทนี้ก็สวดยากจริงอย่างที่ว่า และอาตมาไปเจอโยม คนหนึ่ง อาตมาแนะนำแก และแกก็บอกว่า นี่โยมพ่อของผมเนี่ยสวดมาตลอดทั้งชีวิตเลยว่าอย่างนั้น แต่พ่อของแกเนี่ย ก็เสียไปแล้วแหละ แต่ว่าแกเล่าให้ฟัง ว่าวันที่ ช่วงที่ พ่อของแก ใกล้ที่จะจิต ดับหลับลงไปในช่วง ห่วงสุดท้ายของชีวิต และแกไปเฝ้าพ่อ แล้วพ่อก็จะจับมือแก ในช่วง ตีสี่ตีห้าพ่อก็มักจะพูดคนเดียวว่าอย่างนั้น แล้วก็เรียกลูกมาด้วย ช่วงตีสี่ตีห้าบางทีก็สะดุ้งตื่นขึ้นตีสามเพราะเสียงพ่อบอก พ่อบอกท่านลงมาแล้ว ลูกท่านลงมาแล้ว เรียกลูกให้มากราบเทวดาโยม ลูกก็ไม่เห็นนะว่าเทวดาเป็นตัวยังไง แต่ว่ามีแต่แกคนเดียวเห็น สวดบทมหาสมัยสูตรนี่ เทวดามาเฝ้าอยู่ตลอดเวลานะโยมนะ แกก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่แกป่วย ตอนที่โยมพ่อแกป่วยนี่ ตอนที่จะใกล้จะไปนี่ จิตจะดับหลับลงไป เทวดาจะมาเฝ้าเยอะมาก และแกก็บอกว่าพนมมือสิลูก พนมมือ เทวดาลงมาแล้วลูก เอากราบ กราบเทวดา เทวดาอยู่บนหัว ลูกเทวดาอยู่บนหัว แกเห็นเทวดาแกมีความสุข ซึ่งเดี๋ยวนี้อาตมาก็นำญาตินำโยมสวดเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ที่วัดสะเกตในบทธรรมจักกัปปวัตตนสูตรด้วยบทมหาสมัยสูตรด้วย เป็นบท สาธยาย มหาสมัยสูตรที่เป็นบทที่เทพเทวดาในหมื่นจักรวาล นิยมชมชอบ มากที่สุด พอได้ยิน มหาวเนขึ้นเท่านั้นแหละญาติโยมสาธุชน เทพเทวดาทั้งหลายก็จะลงมาสดับรับฟัง แล้วคนสวดก็ถือโอกาสได้ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา แล้วก็เป็นบารมีประจำตัวประจำตนของตัวเองด้วย และเมื่อไม่นานมานี้ ก็มีโยมคุณลูกท่านหนึ่ง ได้โทรมาปรึกษากับอาตมาภาพ ว่าโยมแม่ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง และโยมแม่ไม่ได้มีฐานในเรื่องของการเจริญสติเลยแม้แต่น้อย แต่ว่าเป็นคนชอบทำบุญ โยมแม่แกได้ทานบารมี แต่ปัจจุบันนี้คุณแม่ก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง อยากจะขอคำแนะนำจากพระอาจารย์ ว่าจะมีวิธีการในการเจริญสติแบบไหนที่ง่ายๆ เหมาะสำหรับผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียง อาตมาก็ถือโอกาสแนะนำและก็เล่าให้กับญาติโยมท่านผู้ฟังในรายการของเราไปด้วย ว่าวิธีแบบง่ายๆ สบายๆ ก็จะมีแต่อานาปานสติ ที่เป็นแบบง่ายๆนะโยมนะ อานาปานสติก็คือการพิจารณาลมหายใจของเรานี่แหละ ง่ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะขยับเขยื้อนไม่ได้ ลุกไม่ได้ไปไม่ถึง ถามคำเดียวว่ายังหายใจดีอยู่ไหม ถ้ายังมีลมหายใจนี่ปฏิบัติได้ เบื้องต้นเลย ก็ต้องทำกายให้เบาสบาย ทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มใส ไม่เดือดร้อนรำคาญ อิสระจากความเครียดความกังวลทั้งปวง คืออย่าลืมนะว่าจิตใจที่เตลิดเปิดเปิงไปกับอารมณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลง มันเกิดอารมณ์แล้วมันก็วางไม่ลง วางไม่ลงก็หยุดคิดไม่ได้ สิ่งเหล่านี้แหละที่นำพาใจของเราให้เศร้าหมอง อีกนิดหนึ่ง ก็มีโยมที่อารมณ์เนี่ยมันวางไม่ลงแล้วมันก็หยุดคิดไม่ได้ เดี๋ยวนี้เครียดเหลือเกิน ทุกข์เหลือเกิน ต้องมาเลี้ยงดูลูก ไหนสามีก็ไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย ทะเลาะเบาะแว้ง อีกทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจก็ไม่พออยู่พอกิน อีกทั้งพ่อบ้านก็ไปมีคนอื่น 2 ปีแล้วที่อยู่ได้นี้ก็อยู่ได้เพราะลูก บางทีอยากจะหยุดคิดว่าอย่างนั้น แต่มันหยุดไม่ได้ บางทีนั่งอยู่คนเดียวก็ร้องไห้ ฉะนั้นการจัดการความเครียด ความทุกข์ที่เกิดขึ้นก็ต้องจัดการที่ความคิด วิธีจัดการกับความคิดก็คือสมาธินี่แหละโยม พูดง่ายดีเนาะโยมนะ <laughs> วิธีจัดการความเครียดก็ต้องจัดการความคิด วิธีจัดการกับความคิดก็ต้องมีสมาธิ ฉะนั้นวิธีการทำจิตให้เป็นสมาธิก็มีอยู่หลายอย่าง คือเป้าหมายสูงสุดก็คือเพื่อความสงบแห่งจิตใจ อย่างพุทโธเนี่ยก็เป็นสายของหลวงปู่ชาหลวงปู่มั่น อย่างพองยุบ ที่เป็นสายของหลวงพ่อจรัญหรืออาการเคลื่อนไหว ต่างๆก็เป็นสายหลวงพ่อเทียน ไม่มีรูปแบบไหนที่ดีที่สุด มีแต่ว่า เราชอบวิธีไหนถูกจริตแบบไหนมากกว่า หรืออาจจะเป็นการตามดูรู้ลมหายใจก็ได้ แนวทางปฏิบัติ ที่ดีที่สุดก็คือในแนวทางจริตของเรา ฉะนั้นการ พิจารณาลมหายใจแบบง่ายๆเนี่ยนะโยมนะ ก็คือการดูรู้ลมหายใจเข้าออกนี่แหละ ดูมันเข้าดูมันออก ดูไปเรื่อยๆ ถ้าเราดูไปเรื่อยๆแบบนี้มันจะช่วยตัดกระแสความคิดนะ แล้วก็หรือจะเป็นการบริกรรมก็ได้ นะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แล้วพุทโธเนี่ย จะเป็นตัวช่วยหน่วงจิตให้สงบ น้อมความรู้สึกไปที่ลมหายใจเข้าออก ไม่ต้องไปคิด ให้รู้สึกอย่างเดียว น้อมจิตให้เป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจความคิดฟุ้งซ่านความทุกข์ความแล้วก็จะจางหายไปความอิ่มเอิบใจความสุขกายสบายใจก็จะก่อกำเนิดเกิดขึ้นในตัวในตนของเรา นะ ตามดูรู้ลมหายใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันออกมันเข้ายังไง มันหลุดไปก็ดึงกลับคืนมานะน้อมจิตให้เป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจ หนึ่งเดียวคือหายใจเท่านั้น นี่ความคิด ความฟุ้งซ่านรำคาญใจความกังวลต่างๆก็จะจืดจางหายไปเบาลงเบาลงเบาลงหายไปหายไปพอหายไปใจมันก็จะเบาขึ้นใจเบาขึ้นความรู้สึกก็ดี พอความรู้สึกดีก็ไม่เหงาแล้ว ไม่ทุกข์แล้ว นะนี่แหละที่ใช้ใจหาใจให้เจอจึงจะได้มีความสุขเพราะกายมันไปไม่ไหวแล้ว ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในวันนี้ ก็ สัพเพเหระเรื่องราวต่างๆนำมาฝากญาติฝากโยม เป็นธรรมะง่ายๆเบาๆสบายๆไม่ต้องฟังอะไรที่มันหนัก ให้เบาสบาย เรื่องโน้นเรื่องนี้บ้างนำมาเล่าให้กับญาติโยมท่านผู้ฟังได้ฟังได้ข้อคิดพินิจพิจารณาน้อมมาสู่ตัวสู่ตนก็เกิดเป็นมงคลกับชีวิต ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออำลาพาจากญาติโยมสาธุชน ขอให้โยมพ่อโยมแม่ที่ ติดตามรับฟังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกกับหลาน นะสุขภาพดีมีความสุขทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร